นั้นเลยเด้นี่
อืม
โอ้
ไปค่ะ FC เราไปลงไปเก็บผักกันจองกัน
โห
โอ้ยค่อยม่วนเดี๋ยวค่อยก็อย่าเก็บด้วยเด้ป้า
นี่โอ้ย ม่วนเด้เจ้าสิมา
เนาะ
เจ้าสิมาม่วนจะได้ค่อยกระต่ายอย่างน้อยๆนี่ไม่พอเด้นี่
อืม
ต้องไปเอามาอีก
อืม คักแท้
อ้าเจ้าบ่เอาอันนั้นขึ้นเลยเนาะ
เอาไหน
เอาขาส่ง
โอ้ยบอกค่อยลืมเจ้าดอก
อืม
<laughs> เจ้าลงน้ำเลยเนาะ
ลงเลย
เอาโลด
นี่เรามาลุยกันเก็บครับ
อืม
เจ้าอย่าล่มทับสันเด้อ
อืม
บอล่มเจ้าน่ะละอย่าล่ม
ไปสิบ่ล่มทับสันนะ
เมื่ออื่นเราทำข้าวปุ้นซาวเนาะอย่าลืมมาเด้อแม่มี่เด้อ
โอ้ยใช่ ใช่
กิน
ค่อยจะทำข้าวปุ้นซาว
มาทำข้าวปุ้นซาวกินข้าวปุ้นซาวกันเลยเราพรุ่งนี้
อืม
เห็นไหมมันสนุกนะนี่ผักกระจองล้วนๆเลย
เออ
อืม
โอ้โห
แซ่บแซ่บ
ป้าด
เก็บไป
เยอะแยะ
มันขึ้นเองบอก
เยอะๆเลยแม่ถิน ไปทำข้าวปุ้นซาว
เจ้าก็เอาเราก็เอาแต่ดอกดอก
มันขึ้นเองเหรอ
เออเอาดอกเอาใบนี่โลด
ปกติเขาปลูกขายเลยนะเนี่ย
ฮะ
ปกติเขาปลูกขายนี่มันขึ้นเองใช่ไหม
ใช่มันขึ้นเอง
เองเขาทำนาอยู่นาข้าวแล้วมันก็
เขาทำนาเนี่ยนี่มันเป็นนาเขานะนี่
เอา
แล้วเขาเอาข้าวออกแล้วผักกระจองก็ขึ้น
ข้าวออกแล้วมันก็เกิดแหละ
อืม
แล้วทีนี้ค่อยจะมาเอาผักกระจองไปปลูกให้แม่เจ้ยไปช่วย
อืม
ไปปลูกที่เอาบอนออก
ปลูกที่ไหน
ที่นาค่อยนะ เอาบอนออกให้หมดแล้วก็จะปลูกผักกระจองลงเลย
อืม อืม
แล้วจะทำสวนผักกระจองก่อนเด้อ
อืม
ดอกดอกมัน
ข้าวปุ้นซาวทำข้าวปุ้นซาวกับเบิ่งโลดแล้วจ้ะแซ่บ
เก็บผักกั้นจอง เอาแต่ดอกดอกมันเด้อ มันจะแซ่บ
ไม่ค่อยเป็นสตาบอนเลยเป็นกระจองมั้ง
อืมเจ้าต้องเอาเชื้อมันลงไปนี่
ว่าเจ้าเอาไปปลูกอยู่
ค่อยก็เอาลงไปอยู่เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปอีก
อืม
ให้นึกเห็นเจ้าเอาไปปลูกอยู่
ค่อยจะเอาไปละวันนี้นะ
อืม
อีกสัก2-3 วันค่อยจะมาเอา
โอ้เจ้าจะเก็บหมดบ่
หมดแล้วเก็บหมดเด้อ
มันบ่หมดแล้วมันหลาย
เอาไอ้โอ๊ตเบิดแล้วมืออื่นมาใหม่เนาะ
อืม อืม
โอ้
ไม่ต้องมาใหม่เนาะ
จะเอาไปกิน
อืม
ลูกค่อยชอบเห็นไหม
เออชอบมากเลยผักกระจอง
กระจอง
อร่อยจริงๆเด้อผักกระจองน่ะเด้อ
เอาโลดกินโลด กินจนหายคิดถึงสุดแหละ
มันจะหาอยากแล้วเนาะ เยอะขนาดนี้เนาะ
เยอะแล้ว
หาปลานี่มองดูพี่ขี้ตมก็ได้เด้อแถวนี้เห็นไหมแถวนี้ไม่มีขี้ตมเลยนี่
อืม
ไม่เจอ
ไม่มีก็เอาเลย
นี่ เอ๊ะเดี๋ยวจะให้เจ้ามาอ้อมไปทางไหนเนาะ มันถึงไม่มีขี้ตม
ให้ลูกเจ้าลงไปเก็บว่ะ
ค่อย stop ไปก่อนเด้อ
ตบให้ค่อยแหน่มันบ่แม่น หลายแล้วบ่
ของเจ้า stop บ่
ค่อยจะต่อไหม บัดนี้ผักกันจอง
โอ้โห ป้าได้หลายกว่าของค่อยค่อยแบบได้ครึ่งต่อครึ่งของเจ้าของค่อยเล็กเด้
เต็มกระตา เจ้าพัดเอาน้อยเอาน้อยมาเจ้าพัดไม่เอาใส่
เออ ก็ตาน้อยค่อย
ไวเนาะแม่
อันนั้น
อ้อ
เจ้ยไว
อ้อ ไม่ใช่ไวของค่อยด้วยแล้วก็ของแกใหญ่ โอ้
เก็บมาได้แล้วนะ
นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ
เต็มตะกร้าเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มาสองคนนะคะทั้งลูก
ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะและติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ
สาวย่าหนิงแล้วก็ย่าหนิงนะคะ นี่นะคะป่าผักก้านจอง
ตอนนี้เราก็มาเก็บผักสอง สาวนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ
ป่าสิไปล่างอยู่ใส่บัด
เอากลับไปล่างอยู่ดีเด้ดิ
ไปหาล่างขี้ตมสักก่อน เก็บมาได้แล้วนะคะเยอะนี่
อืม
ไปแล้ว
อ๋อผักเนาะ
พักอันนั้นก็เอาพักอันนี้ก็เอาหุ่น
อืม
สองสาวหุ่นได้เต็มกระตา
อืม ได้สุขภาพ
ด้วยก็บ่ไหว
เยอะมากเลย
ด้วยนี่
โอ้
เกินคาดเนาะว่าเราว่าจะเอาแค่น้อยเดียวแต่มาแล้วมันเยอะ
อ๋อมันเยอะแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วก็เอาจน
อืม
คุ้มค่า
เอาจนสุดแล้วคุ้ม
อืม
สุดเลย
แล้ว
แต่ผักกระจองน่ะอันนี้อยู่ดิคนเขามันดังแล้วแต่
ถ้าไม่พอก็
เนาะเนาะ
ก่อนเขากินไม่เป็น
แต่ก่อนแล้วเขาเอาไปขายแล้วเขาทำเป็นนาผักกันจองแล้วเนาะ
ก็กินแบบ มันดังแล้วหมู่ค่อยนั่นตั้งกี้นั่นกินไม่เป็นเหมือนกัน
อืม
ค่อยชวนกินเลยติด
เออ
แซ่บ
เขากินได้บ่มันขมขมหวานหวานเนาะ
เออมันออกขมๆหวานๆทีนี้
เออ กินน้ำมันก็ยิ่งหวานทีนี้
ใช่
ต้องล้างตีนก่อน
ไป พอแล้วค่อยนะ
ตรงนี้บอก เอามาผักหน่อย
ล้างแค่นี้ก็ไปแล้ว
ไม่ไม่เอาผักที่ต้มทั้งนั้นเลย ก็จะไปปลูกด้วยนะ
อืมอืม
โอ้ยขี้ตมขี้โคลน เหยียบอันนั้นไปก็มันก็ลื่นแล้วบัดนี้
อืม อันนี้น่ะนาใครนะ
หน้าพี่ออสหน้า
นะแม่พี
อืม
แม่ เบ้าออสเลย ออสตายแล้วก็ลูกแค้น
อืม
ไป พอแล้วบัดนี้ ไปค่ะ FC
อืม
ไป พอแล้วพอแล้วได้หลายแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
กินบ่เบิดแล้วบัดนี้ มันได้หลายแล้วโอ้
ก็อยากจะให้มาดูนะเอ๋
บ่ได้ลืมหยังบ่ ไปแล้วนะคะ
จอง
ลอดป่าลอดดงไปแล้ว
ก็จะไปทำของเราป่าบอนเรา
อืม
จองหมดเลย
อืม
ขึ้นป่าขึ้นเขาไปแล้วนะคะตอนนี้พอแล้ว
เอาบอนออก จองมันก็จะออกแบบนี้
อืม
นี่มันบอนเลย
พอแล้วพอ มันลื่นเนาะ มันลื่นลื่น ไปค่ะ FC มาเก็บผักนะคะได้เยอะมากเลย ผักก้านจองผักพาย ผักพายใหญ่ พายเล็กพายใหญ่นะคะ มันมากเลยนะคะเก็บผักเพราะว่า มาจากสวนนี้มันเยอะ เราไปเก็บที่นาตรงโน้นมันไม่เยอะเท่านี้ อันนี้นะมันเยอะ ก็เลยเอาเยอะเอาไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้อง เขาไม่ได้มา ย่าหนิงถึงกับเอาใบบัวบก ใบบัวบกก็เอาไปปลูก เหมือนกับอยู่ที่นะคะภูเขาหลวง ใบบัวบกเนี่ยเขาจะกินแบบโห แก่ช้ำใน ที่ไม่มีน้ำแห้งแล้งมันก็ไม่เกิดนะคะตอนนี้มันก็เลย แต่ตอนนี้มันมีขี้ตมขี้โคลนเยอะมันก็เลย งาม ถ้าไม่มีขี้ตมขี้โคลนเนาะมันก็เหือดแห้งนะคะ แถวแถวนี้แหละมันก็ไม่มี นาแถวนี้ก็เหมือนกันนะคะมันไม่มีน้ำ มันไม่มีน้ำมันก็เลยไม่มีผัก โอ้โห ย่าหนิงถึงกับไม่ใส่รองเท้าเลยนะคะ เพราะว่ามัน ลื่น ลูกสาวย่าหนิงก็มาผจญภัยเก็บผักหา ขึ้นต้นหมอกต้นไม้โอ้โห เก่ง แบบนี้แหละหาอยู่หากินแบบ ได้เนาะพอได้เพราะว่าไปที่ไหนก็หา ไปป่าไปเขาไปอะไรก็ไป แม่ชวนไปอะไรก็ไปนะคะ นี่แหละ ที่บอกว่า ไปแล้วก็ยังไม่ลืมนะคะไม่ลืม บ้านเราบ้านเกิดเมืองนอน ไปแล้วมาถึงรถแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะขี่รถ กลับแล้ว โอ้ยลื่นมากเลย รองเท้านี่ มาถึงรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็นะคะเดินทางต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ